ยี่สิบห้าค่ะวันนี้
ยี่สิบห้า
แล้วก็
บุญใหญ่
ค่าฝุ่นเยอะมากร้อยเจ็ดค่ะ
เออโอ
หยุดริมทะเลมาแม่หนาวเหนออะไร
้
กับนมัสการพ่อท่านค่ะ
background ครับนั่น background ครับ
อะอยู่ริมทะเลโอ้โห
แบ็คกราว ค่ะ
background ไม่หนาวแต่ตัวจริงหนาวครับ
นิดหน่อยค่ะเนี่ยตอนนี้
เหมือนกับพ่อครูไปนั่งที่หน้าน้ำตกโอ้โห เทศอยู่หน้าน้ำตกไม่หนาวเลยครับ
<laughs> อืม
อยู่ในห้องส่งนั่นแหละ
อืม
กรีนเป็น green screen
เดี๋ยวนี้ไปเชื่ออะไรไม่ได้เลย
พวกนักข่าวอะพอ work from home ข้างบนใส่สูทข้างล่างใส่กางเกงขาสั้น
อื ม อืม
นักข่าว หัวกบมาแล้วหัวกบยังไงหัวกบ
อืม อยู่ไหนรีบมา <laughs>
บลาด
โอ้ยเห็นคนมาเยอะก็อบอบอุ่นแล้วตอนเนี้ยหายหนาวแล้ว
หายหนาวเลย
มี
ค่ะตอนนี้ตอนนี้พ่อท่านเหมือนโดนกักตัวนะคะเนี่ย <laughs> ลงไปไหนไม่ได้เลย
ใช่ ใช
ได้ยิน
ใช่
่
เอาทำไมป้าอ้อยรู้ว่า
ข่าวอยู่นะคะ
ป้าอ้อยได้ข่าวมาจากไหน
หมอ หมอห้าม
ค่ะก็ค่ะดูในรายการแล้วก็ดูบันทึกประจำวันนะคะ
หมอขอร้องให้อยู่ อืม
อืม
หมอขอร้อง
ดีเหมือนกันนะคะได้ได้พักผ่อนไปในตัว
เออ ถ้าคิดอย่างนี้ก็ดีนะ ถ้าคิดว่าเหมือนเราถูกติดคุกเนี่ยโอ้ย <laughs> งี้เราก็โดนติดคุกก็ ดิ
Everything for the best, everything for the best.
<laughs> ไปไหนไม่ได้เลยโอ้ โอ้ยเดี๋ยวนี้ เปิดทีวีดูสารคดีไปได้ทั่วโลกเลยลงไปใต้ มหาสมุทร เจอปลาแปลกๆยังไม่เจอปลาติมิงคลานั่นน่ะ
ปลาหมึก เออไม่เจอเนาะ พวกนักวิทยาศาสตร์ไปทำไมไม่เจอติระมิงคาราอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
เพราะไม่เจอหรอกต้องมาเจอที่บ้านลาดเขาบอก
อืม
ต้องมาเจอที่ชาวอโศกปลาใหญ่
อยู่นี่เอง โอ้
พอไปหาผิดที่
หาไม่เจอ สาใช้แว่นขยายแล้วยังไม่เจอ
พอพ่อครูบอกแล้วว่ามีอยู่ที่ชาวอโศกไงปลาใหญ่ๆ หรือเปล่าฮะ
อืม
ใช่ ปลาใหญ่คือปลาที่เป็นโสดาสกิทานาคาอรหันต์ไง
อืม
อืม
พระพุทธเจ้าตรัสไปอยู่แล้วในข้อที่แปด
อืมปหาราทสูตร
แหละ
มีหน้า
ปลาใหญ่
ผมไปคำนวณ ว่าเอ๊ะปลาที่ตัวยาวสี่ร้อยโยชน์ห้าร้อยโยชน์นี่มัน
อืม
มันเกินมหาสมุทรแล้วกว้าง <laughs> แล้วก็มาหามหาสมุทรมันมีเกาะมีแก่งเอ้าแล้วมันจะไปไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
ชนเกาะชนแก่งหมดเลยเนาะ
พี่ ชนหมด งองอได้งอหลบแก่งได้อ๋อ เออ มันไม่ต้องกระดิกตัวเลย
ถ้ากระดิกตัวแผ่นดินไหวเลย
แผ่นดินไหวอ๋อใช่โลกแผ่นดินไหวปลาอะไรนะ
ก็เขาบอก ไอ้ปะญี่ปุ่นน่ะ
ปลานนท์นะ
พวกญี่ปุ่นเขาก็เชื่อนะว่าแผ่นดินไหวเกิดจากปลามันกระดิกตัว
คล้ายๆพระอานนท์นะ อืม เออมีนิทานแบบเดียวกัน
อืม
อืม ปลาอานนท์หนุนโลกอยู่มัน
อืม ปลาปลาแบบที่ปหาราทสูตรนี่ ไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ
อืม ทีนี้ ใน โลกออนไลน์ก็มีแชร์มาบอกว่าติดทุกคน หลังการแพร่ระบาดสายพันธุ์โอไมครอนครั้งใหญ่นี้เชื่อว่าทุกคน ไม่ว่าจะเคยฉีดวัคซีนหรือเคยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดิมมาก่อน จะได้รับเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนไม่ช้าก็เร็วจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ หวังว่าการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า คงจะจบลงสักที นะครับทุกคน พอติดเชื้อแล้วก็จะมีภูมิคุ้มกันเกิดขึ้น ต่อไปก็ไม่มีปัญหา แต่คิดว่าคงไม่รอดทุกคนโดนแน่นอน นี่นายแพทย์มนูญลีชเวงวงศ์ แพทย์เฉพาะทางด้านโรคระบบการหายใจโรงพยาบาลวิชัยยุทธ นะเตรียมตัว
แต่ของพ่อท่านต้องไม่ให้ติดไม่ได้
ยกเว้น
ถ้าติดมันก็จะ
ยกเว้นพ่อครู
พ่อครูจึงเป็น คนพิเศษ ปัจฉาก็ถ้าปัจฉาติดเดี๋ยวมันติดพ่อครูปัจฉาก็ต้องพยายามไม่ไปไหนด้วยนะเนี่ย
พ่อครูเป็นปลาตัวใหญ่ที่สุด
อืมพ่อครูพ่อครูขยับเดี๋ยวแผ่นดินไหว
ไม่ได้เออใช่อ๋อนี่เอง ปลานนท์
โอ้เต็มเก้าจอเลย
เต็มแล้ว
มันมียังไม่โผล่หน้าอีกครับ
ยังมี
ที่เห็นเนี่ย
เมจิอีก
มียี่มีสิบสองครับในจอนี้สิบสิบสิบคน
เป็นไงเมื่อเมื่อวานนี้ฟังฟังธรรมแล้ว มีติดใจอะไรตรงไหนไหมเนี่ย
ยังไม่ได้อธิบายเท่าไหร่เลยยังไม่พ้นข้อหนึ่งเลย
อ่า มัว
ยังจะพูดข้อหนึ่งอีกยาว
มัวงงกับห้องส่งอยู่
ห้องส่งใหม่
<laughs> ห้องส่งใหม่เฮ้ย เออ
โอ้ทำไมมันหล่นลงไปอยู่ข้างล่างอ่ะ
อืม นะอ่า เหรอ
แต่แต่คนคนพวกเราทำเทคนิคมันจะรู้ว่าเสียงแน่นเสียงไม่แน่นแต่คนฟังเขารู้เรื่องเขาเอาละ
อืม อ่า
เราเราเราสังเกตไหมเสียงพ่อครูเบากว่า
ฟังได้ อ่าสังเกตป่ะ
สังเกตไหม อ่า
ถามถามคนฟังอ่ะคนฟังเป็นไง
อ้าวมัน ไม้ตัวหนึ่งมันคุม
มา
เครื่องมันคุมไอ้หนึ่งไม่ใช่เหรอหรือว่าทุกๆตัวไม้ที่คุมตัวเดียวกันเหรอ
สวิตช์
ไม่ไม่ แยกคุมฮะ
แยก
แยก
แยกคุมมันมัน
อยู่ครับ
ทีนี้
เขาก็ปรับ
มันก็จะเป็นไรมันก็ปรับได้
ฮะผมก็ปรับได้
เขาก็ปรับอยู่
ทีนี้ไอ้เสียงผึบผับเพราะว่าไมค์มันหล่นลงไปข้างล่างพ่อครูขยับชายเสื้อมันก็คึบไปคึบมา
เออ เออเออมันก็รู้สึกอ่ะ
ก็เสียงทุ้มๆนะเมื่อวานเนาะ
<laughs> อ่า
เสียงทุ้มๆไม่ค่อยคมเท่าไหร่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้อง
มันห่าง
ต้องเตรียมพร้อมวางแผนดีๆกว่านี้
เสียงมันมันเอ็กโคมันห่างจาก
อุปกรณ์เราก็ไม่พร้อมด้วย
ปากเยอะ
อืม
ลงไปทางล่าง
รีบเตรียมเนี่ยปึ๊บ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 
ไปอยู่ในถ้ำของ ผ้าคลอง
<laughs> พอครูเทศเนี่ย
ดูว่า
ต้องขยับต้องอะไรเยอะอ่ะ นี่ลีลา
อะไรเดี๋ยวแก้มือใหม่เรา
องค์ประกอบ
พร้อมละ มิกเซอร์ก็ สอนเพิ่งเอามาให้เมื่อเช้าเมื่อวานพอดี
เหรอ
เป็นเพราะมิกเซอร์มันไม่ค่อยดีหรือเปล่าท่าน
ไม่ฮะเพราะว่าไอ้ไมค์มันหล่นลงไปข้างล่าง
<laughs> ใช้ผ้าใช้ผ้าหลุดไง ใช้ผ้าผ้าคลองอ่ะ
จีจีเพราะว่าพยายามจะเอาเสียงในแป้งเข้ามา มันไม่ได้เตรียมไว้ก่อนพอมาเสียบทีหลังก็จี แล้วก็ตะกล้องก็ไม่มีก็เลยต้องวิ่งเข้าวิ่งออกทีมงานก็เลยพิมพ์ตกตกหล่นๆเลยเมื่อวานนี้
โอ้พิมพ์เมื่อวานนี้ก็
วิ่งไปวิ่งมา
ไม่รู้จะนำยังไงมันเยอะอะ ฟังไม่ทันไม่เก่ง
เลยบอกเดี๋ยวพวกโอพวกอะไรพวกนี้ช่วย edit
เดี๋ยวทีมงานพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ต้อง
แทนเลย พูดเลยใช้ใช้ไอ้นั่นก็ได้
เออ
ไม่แบบพูดอ่ะ
ใช้พูด
พูดตามอ่ะ
พูดออกเสียงอะ
พูดอะไรอ่ะ ที่ที่เห็นเอกสารออกไวเพราะว่ามีคนช่วยเยอะนะเนี่ย
อืม
อาตมาพิมพ์แล้วก็มีพันเตช่วยมีพวกโอนี่แหละ
อืม
ช่วย edit แก้ตามหลังไม่งั้นมันมัวแต่แก้เลยไม่ได้ไปข้างหน้า
อืม ไม่ทัน
อ่า
แต่จริงเราทำในลงรายละเอียดเยอะนะ ละเอียดในคำแทบจะทุกคำพูดที่พระครูพูด
แต่ถ้ามาพวกชุมเขาจะมาเก็บรายละเอียดให้บางทีฮะชุมชุมที่ช่วยอยู่
อืม
ต้องมาชุมเขาช่วยเก็บให้บางถ้าเขามีเวลานะ
ไม่ก็ ก็ต้องไปเปิดฟัง ดูแล้วก็
ถ้าหลายคนยิ่งมันยิ่งแบบ
อ่า
คือแต่ว่า
ก็แน่นขึ้น
มันเห็นประโยชน์ที่เราเองแล้วเราก็จดจ่อกับคำเทศอะไม่ไปไหนอะ ชั่วโมงครึ่งนี้ไปไหนไม่ได้เลย
<laughs> เหรอแต่บางทีมา
อ่า
สมองกันมาไม่ไม่ไม่คล่องไง มันก็จะมา มาจ่ออยู่ตรงนี้ไม่ไม่ได้ฟังปัจจุบันพ่อครูไปแล้ว <laughs> เราก็มาดูมาตรวจคำ เหมือนต้องฟังทั้งใหม่ทั้งเก่า
เออได้สองรอบ
ฟังอย่าง อย่างเวลามีคำผิดเงี้ยเราก็ต้องเช็คว่าเฮ้ยเมื่อกี้พ่อครูพูด มันมันตรงกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็นึกคิดกลับไปกลับมาหลายทีพ่อครูพูดไปเยอะแล้ว
ใช่ใช่
อ้าวคราวนี้แล้วตามไม่ทันแล้ว
อันนี้บางบางทีก็ปล่อยฮะ
<laughs> เออ อ่า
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 ใครสนใจสมัครได้นะ
มาช่วย ถ้าช่วยกันหลายคนก็
อ่าถ้าช่วยกันหลายคนเนี่ยคือเอกสาร
มันใจมันก็ไปได้
Google Document เนี่ยมันสามารถแชร์ให้คนอื่นแก้ไขได้ไง
อืม
ถ้าคนถ้าคนมาช่วยแก้ไขหมายความว่าเราก็จะได้ ฟังธรรมะไปด้วยแล้วก็จดจ่อแล้วก็
อืม
ถึงเวลาปุ๊บก็เรียลไทม์ช่วยกันแก้อะไรเงี้ย เอกสารจะได้สมบูรณ์ขึ้น
เห็นดีอย่างหนึ่งชัวร์ๆคือไม่ง่วงแน่นอน
เออไม่ง่วง <laughs> ง่วงไม่ได้
เออ
แต่ว่าวันไหนร่างกายล้ามันก็ไปเหมือนกันนะต้องสู้
มันเพี้ยนกับท่านไหมคะ
โอ้สู้
อืม
มันเพี้ยนกับคำกับท่านไหม
ไอเนี่ยเพี้ยนเพราะว่าเน็ตไม่ดีหนึ่งละสองก็คือบางทีเราก็แบบมึนๆไง
อืม มึน
แต่ก็
<laughs> พูด
แต่มันก็รู้จัก รู้จักกับท่านเยอะแล้วไงคะมันก็เลย
เออเอ ไอมันจำเรา
ๆอืม
จำคำเยอะ
ใช่
อืม
แต่ถ้าเป็นคนใหม่เนี่ยมัน
คำว่าสิกขมาศเนี่ยกว่ามันจะจำว่าให้เป็นสิกขมาศหลายปีนะ
สิกมาได้ยัง แล้วพ่อครูล่ะคะพ่อครู
พ่อพ่อครูก็ได้ละ
ได้แล้ว
แต่ว่าบางทีถ้าพูดพูดเพี้ยนๆพระครูอะไรมันก็จะเป็นพระครูไป
พระครูพระครูอย่างนั้นแหละ นั่นแหละค่ะถ้าเรามาตามแก้ทีหลังก็เสียเวลา
อืม
นอกจากคนมาช่วย edit อ่ะก็ตามแก้เอา
อืมอืม อืม
ปรินิพพานเป็นปริโยสารเนี่ย ตอนแรกปรินิพพานมันเขียนถูกปริโยสารไม่เป็นประโยชน์สาร
อืม
อะไรก็ต้องเขาพูดชัดๆปรินิพพานเป็นปริโยสารมันก็พูดชัด
อืม
สิกขามาเนี่ยยากมากเลยใช่ไหม
สิกขมาศสนใจบอกได้นะยกมือบอก <laughs> โฆษณา ช่วย edit แก้ไขเอกสารตามที่พ่อครูเทศเพราะฉะนั้นทุกคำทุกครั้งพ่อครูเทศไปไหนไม่ได้ต้อง
อืม
มาฟังเทศซะดีๆ
โอ้โหไฟบังคับเลยเหรอ
เอฟ ซี
กลุ่มนี้เขาฟังอยู่แล้วครับไม่
แต่
ได้
เหนียวแน่นเหนียวแน่น
ได้ช่วยงานในได้การกุศล
ที่จริงเนี่ยมันก็ดีนะพวกเราเนี่ยเห็นสาระในสาระ ฟังธรรมกันเออ ซึ่งอาตมาก็มั่นใจว่า เทศดีๆเทศดีเทศเป็นสาระที่เป็น โลกุตระเป็นสิ่งที่มนุษย์ควรจะต้องพึงได้รับพึงได้สดับก็ พวกเราก็สนใจใส่ใจกัน มันตายไม่ลงนะอย่างเงี้ย
สาธุ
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 ดังนั้นต้องมาอีกหลายๆช่อง
อืม
อ่ามัน
ยิ่งฟังก็ยิ่งรู้สึกซาบซึ้งค่ะพ่อท่าน
อืม
นั่นแหละก็
ฟังพ่อท่านไม่มีวันเบื่อเลย
คนฟังก็ยิ่งได้รับฟังและซาบซึ้งในธรรมด้วย มันโอ้โห ขนมจีนผสมน้ำยาเลยเนาะ
เห็นเห็น
ไปด้วยกันเลย
นึกถึงข้อสอบเรานะคะพวกเราทำ
ข้าวเหนียวกับแจ่วปลาแดก ไปน้ำกันองลองเลย
ข้อ ข้อสอบที่พวกเราทำเนี่ยค่ะถ้าถ้าเป็นคนนอกอีกก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า
ถึงถึงขั้นจีนกลางเลยครับพระครู
ไม่ได้หรอกข้างนอกเข้ามาทำ
สุภาพ
ใช่
ข้อสอบเราไม่ได้หรอก
แล้วแลเลื่อนเลื่อนฟ้า
ต่อให้เถรสมาคมต่อให้ปริญญาเก้ามาทำข้อสอบเราก็ทำไม่ได้
ที่สันติเห็นว่าแลเลื่อนฟ้าได้อันดับหนึ่ง
จะดูแลนะ
โอ้โห
ดูแล ค่ะ
ไม่ไม่ของสำหรับเด็กนะ
ก็เลย เด็ก
ในบรรดาเด็กทั้งหมดเนี่ยดูแลเขาได้คะแนนมากเลยได้
คือ ดูข้อสอบเหมือนพวกเราธรรมดานะคะแต่ว่าคนทั่วไปไม่ได้ทำได้
ได้ประมาณเจ็ดสิบกว่าคะแนนมั้งดูแล
อ๋อ
เขาเขาส่งคะแนนมาให้ผมดูอยู่ครับ
ก็เลยว่าโอ้เนี่ยเป็นความมหัศจรรย์พ่อครู
มันก็มี เออ ยิ้มแป้นเลยดูแล
คือถ้าบอกพวกเราว่าเป็นสอบปรมัตถ์นะสอบปรริญญานะ
อืม
มันก็คิดว่ามันก็ได้
อืม
สอบปริญญามันไม่มันมีแต่ภาษาบาลีแปลภาษาบาลีอะไรภาษาบาลีกัน
เหมือนถ้าเทียบสมมุติเขาไงคะ
ไอ้นี่มันธรรมะ
ใช่
นี่ของเรามันธรรมะมันไม่ใช่ ไม่ใช่ภาษาภาษาไม่เท่าไหร่ ภาษามีนิดๆหน่อยๆ ภาษาอาศัยภาษาเท่านั้นด้วย สมากสื่อเป็นสภาวะธรรม มันมันห่างกันอยู่ ทางการศึกษาของเถรสมาคมกับการศึกษาของพวกเราห่างกัน
โอ้ดูแลได้ตั้งแปดสิบสี่คะแนนส่วนร้อยเนี่ย
ธรรมดานะคะ
โอ้โห
โอ้โห
แปดสิบสี่เนี่ย เรียกว่า
ได้เอ
อันดับเกรดเกรดเกรด
แล้ว
สี่นะ
อืม
ตัดเกรดตัดเครื่องเกรดสี่ละ
ธัมโมก็สอบดูบรรยากาศธัมโมสอบยังขำเลย ต้องเอาสภาวะไปถามเขา
เมื่อเมื่อกี้พระครูพูดถึงการศึกษาของพวกเราต่างกับทางเถรสมาคม ยังไงครับ
เถรสมาคมมันมีแต่ มันศึกษากันมีอะไรมีแต่จารีตประเพณีกับพยัญชนะ
ครับ
ไม่เข้าถึงสภาวะกัน
ไม่มี
คำว่ามันมีแต่จารีตประเพณีไม่เข้าถึงสภาวะเนี่ย หมายความว่าเขาปฏิบัตินะมีการไปมีการมามีการทำนะกายก็ทำวจีก็ทำ
ครับ
พูดอะไรภาษา ธรรมะเขาก็พูดเขาก็ท่องเขาก็สวดเขาก็ฟังเขาก็อธิบายกัน แม้อธิบายนี่แหละ อธิบายเขาก็ไม่ได้เข้าถึงจิต เช่นว่า เขาอธิบายว่าเวทนานะ มีผัสสะแล้วก็มีเวทนามีเวทนาแล้วก็มีตัณหามีตัณหาอุปาทานเขาก็ฟังว่ามันมีเหตุมีผลแก่กันและกัน
ครับ
ผัสสะเป็นเวทนานะ จำไว้นะผัสสะเป็นเวทนาเวทนาเป็นมีตัณหาเป็นปัจจัย
อืม อืม
ตัณหามี อุปทานเป็นปัจจัยนะ
ประธาน
เขาก็พูดได้เขาก็พูดอยู่เขาก็เป็นปัจจัยแต่ว่าเขาไม่ได้อ่านสภาวะอาการลิงคนิมิต อุเทศ เขาไม่ได้มีอาการลิงคนิมิตเป็น มีสัญญากำหนดหมาย มีตัวอ่าน สัญญาเข้าไปกำหนดรูปนาม รูปนามของอาการของจิตจริงๆแม้แต่จะเป็นสัญญากำหนดรู้ รูปของนามที่มันเป็น ความความเป็นสัญชาตญาณเป็นสัญชาติ เป็นตัวชาติที่เคยเกิดมาแล้ว ไม่ไม่ใช่ปัจจุบันนี้ ไม่ใช่ที่มันเป็นชาติที่เกิดปัจจุบันนี้เลย เป็นนิพพติ หรือเป็นโอกันติโอกันติก็คือเกิดปัจจุบัน เกิดและยังลง ขนาดนั้น ชาติสัญชาติโอกันตินิพพัตติแล้วก็นิพพัตติ พอลงโอกันติแล้วคนผู้ที่ปฏิบัติธรรมที่มีโลกุตรธรรมสามารถ เข้าไปวิจัย สังกัปปะ เจ็ด ในโอกันติ และแยกตัวกิเลสได้ ลดกิเลสได้เป็นนิพพัตติ ลดได้เสร็จเลย ทำนิโรธได้แต่ละตัวแต่ละตัวเลยเป็นอภินิพพัตติ คนก็ไม่ได้มีความ อาการของจิต พฤติการของจิต พฤติการของจิตเขาไม่ได้มีพฤติการพวกนี้เลย มีแต่เข้าใจความหมายของพยัญชนะความหมายของพยัญชนะต่อเนื่องกันแล้วก็รู้เข้าใจแต่ผิวเผินพยัญชนะพวกนี้ อย่างท่านมหาประยุทธ์สอนเนี่ย ที่ท่านมหาประยุทธ์เป็นอยู่เนี่ย
อืม
ได้ประมาณอย่างที่ว่านี่เท่านั้นมันไม่เข้าไปถึงจิตในจิตจึงไม่มีโยนิโสมนสิการ
ที่เกิด
ทำใจในใจไม่ลงไปถึงที่เกิด ไม่แยบคายไม่ถ่องแท้ไม่ละเอียดไปถึงสภาวะธรรม
อืม
มนสิการไม่เป็นโยนิโส ยังอโยนิโสอยู่ เพราะฉะนั้นผู้ที่ยังมนสิการเป็นแค่โยนิโส
อะโยนิโส
หรือมนสิการมิจฉาทิฏฐิ ทำใจในใจไปถึงใจเหมือนกันแต่ ทำไปไม่ใช่เป็น โลกุตระ โลกียะ ไปกดข่มไป ไม่มี โพชฌงค์ ไม่มีธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์
อืม
มีมีสติสัมโพชฌงค์ แต่ธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ไม่มี
อืม
มีสติ ตื่นรู้รู้นะนะการกายกับวาจาใจมีเขาก็รู้แต่กายก็ สงบเขาก็ทำให้กายมันนิ่ง สงบวจีเขาก็ให้พูดเบาๆสงบจิตเขาก็ให้หยุดคิด ไปอย่างนั้น เขาไม่รู้ไปมีธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์ไปแยกแยะ
อืม
ภาวะสอง ภาวะสอง คือภาวะ เจตสิกหนึ่งกับเจตสิกหนึ่ง เจตสิกหนึ่งเนี่ยเป็นกิเลส หรือตัวยังไม่รู้
อืม
ต้องแยกให้ออกต้องให้รู้ ต้องรู้ว่าเป็นกิเลส หรือไม่เป็นกิเลสอ๋อมันมันตอนนี้มี ไอ้สิ่งที่ผสมร่วมเป็นกุศล มันจะเป็นอกุศลมาปรุงแต่งร่วม
อืม
ก็ จะต้องอ่าน เพราะเจตสิกตัวที่มันปรุงร่วมนั้นให้ชัดถ้าเจตสิกปรุงร่วมนั้นมันเป็นกิเลสเป็นโทษ คุณก็จะต้อง จัดการกับมัน รู้ให้ได้ว่าเฮ้ย เองเป็นผีเป็นมารเองไม่ใช่พวก ที่ควรจะเกิดในจิตข้านะ
เขาก็ไม่ได้เข้าถึงภาวะนี้
ไม่
อืม
ถ้ารู้อย่างที่อาตมารู้เนี่ย อาตมาอธิบายสภาวะทุกอย่างละเอียดละออ เขาก็จะอธิบายอย่างอาตมา อธิบายแต่เขารู้อย่างอาตมาเนี่ยรู้ใช่ไหม ก็เป็นเรื่องน่าให้รู้ มันเป็นเรื่องที่ สมควรให้รู้ สมควรได้ฟังได้เข้าใจ เพราะมันดีมันเป็นของลึก
อืม
เป็นของละเอียด เป็นของวิจิตรพิสดาร
มหัศจรรย์
แนวมหัศจรรย์
ก็เลยเห็น
อืม
เห็นข่าวเมื่อวานเนี้ยค่ะเทียบพ่อครูพูดถึงแล้วก็นึกถึงว่าอย่างพศคนล่าสุดที่สึกมาเขามาบอกว่าเขาแอบชอบปนัดดาวงผู้ดี ตั้งแต่ตอนเป็นพระแล้วแต่ตอนนั้นอ่ะเขาเป็นพระเขาทำอะไรไม่ได้
โอ้โห นี่แน่
โอ้ย
คือมันยิ่งยิ่งเห็นที่พ่อครูบอกค่ะเขาก็จะเรียนแค่บัญญัติภาษาแต่มันไม่ได้ถึงจิตเพราะว่าตอนเป็นพระก็ยังไป
เหวี่ยง
โอ้โหจะสาธารณภาพสาธารณภาพต่อสาธารณะเลยเหรอ
แอบชอบผู้หญิง ใช่ค่ะ
โอ้โห
จีบกันกลาง
ไม่ได้
สาธารณะเลยจีบกลางอากาศเลย
เออ
เอ๊ะก็ตอนนี้เขาก็มีสามีอยู่ไม่ใช่เหรอ
หย่าแล้วค่ะตอนนี้
ปนัดดา
เออ
หย่าแล้วด้วยอ่ะนี่มีหน้าจีบเลย
ตอนนี้เป็นโสด
โอ้โหเจ้าด็อกเตอร์เข้ามาที่เท่าๆกัน
นี่ก็เลยโอ้ เลยนึกถึงว่า
<laughs>
นะปนัดดาเขาด็อกเตอร์นะ
รู้สึกว่าการเรียนการเรียนอย่างนั้นอะเรียนประเรียนต่างๆมันไม่ได้เข้าถึงจิตอย่างที่พ่อครูบอกว่ามันธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์มันไม่มีอยู่แล้ว
<laughs> มีตัวอย่าง
ฝากจีบฝากจีบปนัดดาไปตามอากาศเลย
ออนไลน์ทางโซเชียล
หรือ อาจจะโดนอาจจะโดนด่ากลับมาก็ได้
ออนไลน์เลยนะ จีบออนไลน์เลย
ไม่ละอายเลยเนาะแปลกเนาะ
อืม
ไม่ละอายเลยออนไลน์เลย
โอ้โห
ใช่
ลัชชีไม่มีลัชชี
ไปร้องเพลงแล้วค่ะไปตั้งวงแล้วเรียบร้อย
<laughs>
มันยิ่งเห็นว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรจากการบวชเลย
ใช่
ไม่มีท่าเลย เรียนเป็นมหาก็ตั้งโอ้โหเออ
เรียนเก้าวะ สมปองเรียนเจ็ด
เออ ใช่คนหนึ่งปริญญาเก้าคนหนึ่งปริญญาเจ็ด
สมปองมหาสมปองเรียนเจ็ด
อืม
สมปองปริญญาเจ็ด ไพวันปริญญาเก้า กำลังทำด็อกเตอร์อยู่ไพวัน
ประเรียนเก้านี่
เรียนเก่งเรียนดีโอ้โหอายุยังสามสิบนะสามสิบพอดีไพวัน แต่ว่าสมปองสี่สิบกว่าแล้ว
ประเรียนเก้าคนนี้ เห็นข่าวที่จะแชร์นะ ว่าจะไป จะไปอ่าออกจัดรายการทีวีร่วมกับ ช่องอะไรอะที่ ที่มัน กระเทยกระเทยนะตึ๊ด
อ๋อ เจ เค เอ็นเหรอคะ
เจเคเอ็น
เจเคเอ็น
นะ
นะ
ๆเออนั่นน่ะนะ ไม่ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ต้อง
เจเค เอ็น เขาไม่ค่อยมีรายการเท่าไหร่รายการเขา
พิธีกรที่ไอเนี่ยแหละ
วูดดี้เหรอคะ
ไม่มาก
ตืดๆนะเออ
วูดดี้เหรอ
ดังๆนะ
บูดดี้ก็เป็นกระเทย
ไม่ใช่วุฒิ
เป็นเกย์
อีกคน
เอก เยอะค่ะ
ก็หมออะไร ก็ดูท่าทางเขาก็กระตุ้งกระติ้งแค่นั้น
อืมแต่เขาบอกว่าเขาไม่ใช่กระเทยอะไร
อืม
นะนี่ท้าต่อยนี่คงแบบแก้ขวยว่าเขาเป็นกระเทย เลยท้าต่อยศรีสุวรรณศรีสุวรรณไม่เอาด้วย
อืม
เอ้ยอันนี้ก็แปลกนะฮะอะไรเออาก็ชกกันอะไรเงี้ยมันคิดยังไง
<laughs>
<laughs> ไม่มีปัญญาจะหาทางออกอย่างอื่นเลย
เด็กๆอ่ะเด็กๆชกกันนะ
เออไม่ได้เก่งเออ
เด็กๆอ่ะ
เออแปลกดีนะ
อะไรอ่ะไม่ได้เรื่องอะไร
ให้มันเป็นข่าว
ให้เป็นข่าวนะคะ
ให้มันเป็นเรื่อง
เอออยากเอออะไรหิว
อืม
ไม่อยากไม่อยากตกกระแส
แสงว่ะ อืม
ต้องสร้าง สร้างหน้าสื่อไว้
อืม แหวกแนวดี
ตกลงวันนี้วันที่ห้าและวันที่หกเนี่ย
หกแล้วครับ
เออวันที่หกอ๋อลืม
ไม่ได้กดให้เลยดิ
ลืมไปขอไป
ลืมกดให้
<laughs> ผิดสูตรผิดสูตรด้วยนี่ <laughs> ติดใจวันที่ห้าครบเจ็ดเดือน <laughs> ไม่ยอม เอาไป
เดือน